ผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการระดับจังหวัด จังหวัดพะเยาครั้งที่ สาม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาที นายรัฐพล นรดิศร ผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการระดับจังหวัด จังหวัดพะเยาครั้งที่ สามทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ห้องประชุม สอง สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดพะเยาเพื่อรายงานผลการเลือกสมาชิกวุฒิสภาระดับอำเภอจังหวัดพะเยาเมื่อวันที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พร้อมทั้งได้นำเรียนถึงระเบียบคณะกรรมการการเลือกตั้งว่าด้วยการเลือกสมาชิกวุฒิสภา ฉบับที่ สอง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งได้ประกาศในราชกิจจานุเบกษาแล้ว เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อีกทั้ง เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมในการเลือกสมาชิกวุฒิสภาระดับจังหวัดจังหวัดพะเยาในวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และรายงานผลการแต่งตั้งคณะกรรมการประจำสถานที่เลือก เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย และเจ้าหน้าที่รักษาความสงบเรียบร้อยในการเลือกสมาชิกวุฒิสภาระดับจังหวัด จังหวัดพะเยา สินชัยพัชรธนาพร เรียบเรียงวริศราทินนา รายงาน